เที่ยวปันสุขคืออะไร ดำเนินการเมื่อไหร่ แจกให้ใคร เช็ครายละเอียดกันเลยครับ รวบรวมข้อมูลมาตรการเที่ยวปันสุขกำลังใจ แพ็กเกจกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาดูรายละเอียดแพ็กเกจต่างๆ รวมถึงเงื่อนไข ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ลงทะเบียนอย่างไร ใช้จ่ายอย่างไร จ่ายเท่าไหร่ ที่นี่มีคำตอบครับหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องมาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับคืนสู่สภาวะปกติ โดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยว ที่ประเทศไทยมีรายได้จากด้านนี้เป็นอันดับต้นๆ ก็ต้องมาเร่งหาทางแก้ไขและสนับสนุนให้การท่องเที่ยวไทยดำเนินต่อไปให้ได้ ล่าสุดทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ภายใต้การนำของนายพิพัฒน์รัชกิจประการ ก็ได้แย้มถึงมาตรการเที่ยวปันสุขกำลังใจ มาตรการที่จะนำมาช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทยซึ่งกำลังจะนำเสนอเข้าที่ประชุม ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบค ชุดใหญ่ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสาม วันศุกร์นี้ แล้วจะนำเสนอที่ประชุมครม.ต่อไป มาตรการดังกล่าวคืออะไร ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ลงทะเบียนอย่างไร เรามาเช็ครายละเอียดเบื้องต้นกันเลยครับเที่ยวปันสุขคืออะไร เที่ยวปันสุขคือมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทย ที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากำลังจะเสนอเข้าที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค และที่ประชุมคณะรัฐมนตรี โดยจะมีการจัดทำเป็น สอง แพ็กเกจหลักสำหรับบุคคลทั่วไปและบุคลากรทางแพทย์ครับ รายละเอียดแพ็กเกจจากมาตรการเที่ยวปันสุขมีอยู่ สอง แพ็กเกจหลักได้แก่ แพ็กเกจเที่ยวปันสุขและแพ็กเกจกำลังใจครับ ใครที่ได้รับสิทธิ์เที่ยวปันสุขหรือกำลังใจบ้าง แพ็กเกจเที่ยวปันสุขเป็นแพ็กเกจสำหรับประชาชนทั่วไปอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปให้จำนวน สี่ ล้านคนครับ แพ็กเกจกำลังใจเป็นแพ็กเกจสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และบุคลากรที่ปฏิบัติงานช่วยเหลือโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งล้านสองแสนคนครับ แพ็กเกจเที่ยวปันสุขและกำลังใจจ่ายเท่าไหร่ใช้อย่างไร รายละเอียดแพ็กเกจเที่ยวปันสุขให้สิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลสำหรับค่าที่พักในการท่องเที่ยวข้ามจังหวัด เมื่อท่านเข้าเช็คอินที่โรงแรม ทางรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้ประชาชนเพื่อใช้จ่ายในโรงแรม เช่น ค่าห้องพัก ค่ามื้ออาหาร ค่าสินค้าจากร้านขายของที่ระลึก และบริการอื่นๆในโรงแรมเป็นต้นครับโดยจะมีวงเงินต่อคนประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท ข้อมูลนี้ยังไม่สรุปรอผลข้อมูลจากททท.ครับ แพ็กเกจกำลังใจจะสนับสนุนงบประมาณศึกษาดูงานและเดินทางกับบริษัทนำเที่ยวในประเทศและฟรีที่พักโดยวงเงินต่อคนนั้นยังไม่สรุปเช่นกันครับ ระยะเวลาดำเนินการเที่ยวปันสุขและกำลังใจนั้นมีระยะเวลาวางแผนไว้ว่าจะดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวเป็นระยะเวลา สี่ เดือนครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เที่ยวปันสุขและกำลังใจลงทะเบียนอย่างไร ขณะนี้ยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนในเรื่องนี้ครับ ทั้งนี้มาตรการเที่ยวปันสุขและกำลังใจยังอยู่ในขั้นตอนการหารือร่วมกันระหว่างหลายๆหน่วยงาน เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่แน่ชัดในการนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อขออนุมัติเบิกงบประมาณในการดำเนินการโครงการเที่ยวปันสุขต่อไปครับซึ่งวันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสาม ทางททท.จะได้นำข้อมูลโครงการมาตรการเที่ยวปันสุขเข้าไปเสนอศูนย์สบค เพื่อให้อนุมัติและนำเสนอครม.ต่อไปครับซึ่งวันนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไร หากมีข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ